You can see me in the sky, and yet you don't know how to fly. And I don't want to be here alone. Yeah. Take a chance, just take a step and take a leap of faith with me. Can't you feel it? It's in the air.
เอาเลยครับน้องๆในที่สุดเราก็กลับมาที่เกาะ Gold Island กันอีกครั้งครับ และตอนนี้เราจะมาทำ mission นี้ให้เสร็จนะ Wubbox 2ตัวนี้นะครับจะต้องเกิดมาให้สำเร็จนะ แต่ว่าอันนี้ครับก่อนอื่นเลยนะพี่จิ๊บจะทำ Wubbox ธรรมดาก่อนนะครับ เจ้าหมอนี่นะ เหลือตัวสุดท้ายมั้ง มาดู inventory หน่อย โอเค ครบกับทุกตัวแล้วนะ อ่ะโอเค เหมือนจะขาด Pummel อยู่หนึ่งตัวฮะ Pummel นะ โอเค เราก็ได้มาแล้วนะครับ Pummel นะพี่จิ๊บไปเอามาจากเมือง Water นะครับ เดี๋ยวก็ไป breed คืนเขาเอาแล้วกันนะ โอเค โอเค ตัวนี้ฮะ ปึ๊บ มาละจ้า Pummel คาสเนเจโร่สามธาตุนะครับ มาแล้วนะเจ้านี้นะครับ ลิ้นเป็นกลองนะ มาสู่เกาะโกแล้ว ตัวที่31เอ้า แล้วตัวไหนมันขาดอีกตัวหนึ่งวะ อ๋อ น่าจะเป็นเจ้าเดี๋ยวนะมาดูคอลเลกชันหน่อยฮะ นี่ใช่ไหม เจ้านี่ใช่ไหม 1 2ไอ้นี่มัน seasonal นี่หว่า แล้วตัวไหนวะ ตัวธรรมดาหนึ่งตัวที่ยังขาดอยู่ในเกาะนี้ ได้แก่บุคคลคนไหนเอ่ย ไอ้นี่เหรอมั้งเนี่ย <laughs> โอเค น่าจะเป็น Wubbox เลยครับ มา ลองดู ใส่เข้าไปใน Wubbox ไปเลยพวก ปึ๊บ เอาละสำเร็จฮะ เก็บก่อน Wubbox Gold Island จะเกิดแล้วน้องๆ มาจะมาดูกันให้เต็มเต็มตาโอ้ยเดี๋ยวไอ้นี่ขยับหน่อยลูก แกนี่เกะกะ เกะกะ Wubbox ของเราได้ไง เอาละ power up เลยฟืบโอ้โห ร่างสุดเท่น้องๆ เย้า มาในร่าง jukebox ครับ โอ้โห มันมีชุดมาเลยว่า Wubbox ของเรา ในธีมสติ๊กในธีมดิสโก้ครับ ดูไฟดิสโก้เทคมาว่ะ และตัวสุดท้าย ครบแล้ว monster common ไอ้ยะ น้องๆ เท่ไหม โอ้โห เฮ้ย ชุดยังเท่เลยว่ะน้องๆดูดิ รอเดี๋ยวลองดูฮะ ว่าจะ น้องจะ เล่นเป็นไงนะ เต้นเป็นยังไงนะ มา โอ้โห ทางนู้นเต้นว่ะ ทางนี้ไม่เต้น มาแล้ว นี่ นี่ เอาดิ สเต็ปฮิปฮอปฉันก็เป็นเหมือนกันนะพวก ไอ้ยะ เฮ้ย เฮ้ย อย่างเท่น้องๆ โอ้ และแล้วครับ สำเร็จแล้ว Wubbox ของเรา โอเค2ตัวแล้วนะ และตัวถัดไป ทำต่อกันเลยนะน้องๆ นี่ฮะ คลิปเดียว2ตัวไปเลยว่ะ ปึ๊บ แรครับ มาลีกตัวลองไปดูสิ โอ้เหลือเพียบเลยว่ะ จับยัดให้หมดเลยน้องๆ ดูซิว่าจะสามารถทำได้ไหม โอเค จับตัวแรยัดทั้งหมดฮะ จับยัดทั้งหมดบล็อกอิด นี่เนี่ย ใครที่เป็นแรนะ เตรียมตัวเอานี้ อันนี้ไม่ต้องเหรอ อันนี้แล้วเหรอ อันนี้ก็ไม่ใช่แรตัวไหนตัวแรบ้างเนี่ย นี่แร โอ้ย แร เอ้า มีอยู่แล้วเหรอ ไอเนี่ย เอ้า อะไรวะ เนี่ย แรเชลบีดไม่น่าจะมี โอเคเรียบร้อยฮะ
Rare Pummel เรียบร้อยฮะ Rare
เอาเลยครับน้องๆ เราก็มาดูในคอลเลกชันของ rare นะครับ ตอนนี้นะ อุ้ย rare ใช่ไหม rare ตอนนี้เราได้ 30/31 แล้วนะครับ ซึ่งตัวสุดท้ายนั่นก็คือ Rare Wubbox นั่นเองนะครับ ซึ่งเราก็จะไปปลด Rare Wubbox กันนะ น้องๆ ฟรึบไปกันเลยครับ โอเค Rare Wubbox นะครับ ตอนนี้เราก็เหลือ Rare Chamber นะกับ Rare Thumpise นะครับ ซึ่งพี่จิ๊บก็ breed มาแล้วนะครับ Rare Chamber นะ ใส่เข้าไปเลยครับปึ๊บ Rare Thumpise อีกหนึ่งตัว ซึ่งก็จะสามารถทำให้ Rare Wubbox ฟื้นคืนชีพโดยการกดภูวิเอ้ย กด power up ปุ่มเดียวเท่านั้นนะครับ เขาก็จะเกิดขึ้นมาแล้ว เอาละแต่ก่อนอื่นเลยนั้นใดๆทั้งหลายหลบไปหน่อย ฉันต้องให้เขาเด่น เอาละ นี่ ชึบมา หนึ่งสองสาม Rare Wubbox yes มาและจ้า โอเค Rare Wubbox ครับ Class Super Natural Element ธาตุ Super Natural นั่นเองครับผม มาแล้วนะธาตุสายฟ้าครับ และตัวที่ 31 ของเมืองก็โผล่ออกมาแล้วชึบอย่างเท่เลยวังน้องปึ๊บ เอาละโอเค สลับที่กันหน่อย ทีนี้ฉันอยากเห็น Rare Wubbox บ้างว่า Rare Wubbox มันจะเต้นยังไงนะ มา ไปดูกันครับน้องๆอ้าวมันใส่เลยเหรอ อันนี้คือเต้นยังเนี่ย เอาคือเต้นแล้วเหรอเอง
Approximately 10 hours later.
อย่าไป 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 เออ มาแล้วฮะ โอ้โห น้องๆไง นี่มีดวงตาส่องสายไฟด้วย โย่ โอเค Rare Wubbox ก็เสร็จไปอีกหนึ่งตัวครับผมและแล้ว3เสาหลัก สำเร็จเลยครับน้องๆดูสิ Wubbox นี่ครับดูเต้นเหมือนกันไหม คล้ายๆกันนะRare Wubbox นะครับ แล้วก็ Epic Gold Wubbox ร่าง Plant นะ เฮ้ย3เสาอย่างเท่น้องๆดูดิ โอ้โหหมอนี่เอาก่อนเลยว่ะ นี่ฮะเต็มชุดเต็มสูตร เอาละโอเคคลิปนี้ไว้ประมาณนี้ครับเราก็ปลดล็อกทั้ง3ตัวแล้วนะดูดิดูดิดูดิ เรียงกันเลยฮะ เอาละโอเค คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง pjibgamer ไว้ด้วยนะครับสำหรับซีรีส์ My Singing Monster นะ แล้วใครมีอะไรแนะนำก็แจ้งกันมาได้นะครับ คลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วครับ พร้อมกับ Wubbox ทั้ง 3 ตัวครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นพี่จิ๊บจะมาปลุกเพิ่มอีกไหมนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ อย่าไปดิเย่อย่าไปดิเย่